ผู้รับบำนาญนำหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดค้ำประกัน ไปยื่นกู้กับสถาบันการเงินก่อนอายุครบ 65 ปี และเมื่ออายุครบ 65 ปี จะมีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพเพิ่มได้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของบำเหน็จดำรงชีพเพิ่มแบบมีหนี้กันค่ะ ยังคงเป็นประเด็นคำถามนะคะที่ผู้รับบำนาญหลายคนให้ความสนใจ และมีการสอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สำหรับในกรณีของผู้รับบำนาญนะคะที่ได้นำหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดค้ำประกัน ไปยื่นกู้กับสถาบันการเงินแล้ว เมื่อท่านอายุครบ 65 ปีหรือ 70 ปี ท่านก็ยังมีสิทธิ์มาขอรับบำเหน็จดำรงชีพเพิ่มได้ค่ะ ซึ่งผู้รับบำนาญแต่ละคนนั้นอาจจะได้รับบำเหน็จดำรงชีพที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าบำนาญรายเดือนที่ท่านจะได้รับ วงเงินกู้กับสถาบันการเงิน และการผ่อนชำระหนี้กับสถาบันการเงินค่ะ สำหรับระยะเวลาในการดำเนินการขอรับบำเหน็จดำรงชีพแบบมีหนี้อาจจะมีระยะเวลาที่นานกว่าการขอรับบำเหน็จดำรงชีพแบบไม่มีหนี้นะคะ เพราะว่ากรมบัญชีกลางและสำนักงานคลังจังหวัดจะต้องดำเนินการยกเลิกหนังสือรับรองสิทธิฉบับเดิมก่อน แล้วดำเนินการอนุมัติหนังสือรับรองสิทธิฉบับใหม่ โดยที่หนังสือรับรองสิทธิฉบับใหม่นะคะ อาจจะมียอดเงินที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ก็ยังคงอ้างอิงจากหนังสือรับรองสิทธิฉบับเดิมค่ะ เพื่อให้ท่านนำหนังสือรับรองสิทธิฉบับใหม่ ไปยื่นที่สถาบันการเงินเดิม ขอย้ำนะคะว่าต้องเป็นสถาบันการเงินเดิมนะคะ จากนั้นค่ะ สถาบันการเงินก็จะดำเนินการประมวลผลการค้างชำระหนี้ เพื่อให้กรมบัญชีกลางคำนวณบำเหน็จดำรงชีพที่ท่านจะได้รับ ซึ่งแต่ละท่านจะมีสิทธิ์ได้รับที่ต่างกันไปค่ะ อาจจะได้รับเงินทั้งก้อน หรืออาจจะแบ่งชำระหนี้บางส่วน หรือบางท่านอาจจะต้องจ่ายชำระหนี้ทั้งจำนวนก็ได้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลาในการประมวลผลที่ต่างกันขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินของแต่ละแห่งนะคะ หลังจากที่สถาบันการเงินประมวลผลการค้างชำระหนี้ กรมบัญชีกลางคำนวณบำเหน็จดำรงชีพที่จะได้รับแล้ว จากนั้นสถาบันการเงินก็จะบันทึกเลขที่บัญชีผ่านระบบดิจิทัลเพนชั่น เพื่อให้ส่วนราชการผู้ขอนะคะ ยื่นเอกสารและยืนยันข้อมูลผ่านระบบดิจิทัลเพนชั่นเพื่อให้กรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังเขตดำเนินการตรวจสอบและอนุมัติต่อไปค่ะ หากผู้รับบำนาญนะคะ ต้องการทราบจำนวนเงินก่อนที่จะดำเนินการขอรับบำเหน็จดำรงชีพ ท่านสามารถติดต่อขอดูแบบประมาณการดำรงชีพเบื้องต้นได้ค่ะ ที่ส่วนราชการต้นสังกัด สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานคลังเขต หรือกรมบัญชีกลางก็ได้นะคะ
หากท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามสำนักงานคลังเขต 7 เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ในคลิปต่อไปนะคะ